มากนะครับ โอเค สวยงามมากๆ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับเช้านี้นะครับในเช้าวันหยุดแบบนี้ในวันเสาร์นะครับก็มาบินเล่นกับ ตัว Arrow นะฮะ VIPER นะครับ50 mm นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมทำการติดตั้งชุดล้อเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นล้อหน้าล้อเดียวแล้วก็ล้อหลัง2ล้อนะครับ โดย ทำขายึดนะครับแบบนี้นะครับ มีแป้นไม้ติดยิงปืนกาวแล้วก็ล็อกน็อตแบบนี้นะครับ เป็น ล้อหลังแบบนี้นะครับเป็น2ล้อ นะครับแล้วก็ล้อหน้าเนี่ยผมติดตั้งเป็นแบบว่า มีตัว servo ที่จะ บังคับให้ล้อเลี้ยวได้นะครับแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าเครื่องบินลำนี้นะครับ สามารถที่จะติดตั้งได้2ระบบนะครับโดยติดตั้งเป็นระบบS-Bus หรือว่าจะเป็นระบบธรรมดาก็ได้นะครับโดยมีสายไฟมาให้พร้อมเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมนะว่าทำยังไงนะฮะ ตอนที่ผมทำผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะผมก็เลยมาสรุปทีเดียวเลยดีกว่า นะครับ ตัว receive ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ตัวนี้นะครับ ที่จะบายเข้ากับวิทยุ T14SG ของผมนะครับโดย ล้อหน้านะครับ aileron ไม่ใช่ตัว rudder นะครับเขาเรียกว่า rudder ดีกว่า rudder ปกติแล้วเครื่องบินทั่วไปนะครับมันจะพ่วงตัวแผนหางแบบนี้แล้วก็ล้อหน้าจะเลี้ยวได้พร้อมกันนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มี rudder นะครับผมก็เลยติดตั้งเป็นแบบว่า servo ตัวเดียวแบบนี้เพื่อจะให้ดึง ตัวล้อหน้าให้บังคับเลี้ยวได้นะครับโดยแบบต่อตรงแบบนี้เลยนะฮะ แต่ทีนี้ก็คือ ในการเชื่อมต่อแบบนี้ก็จะต้องต่อเป็นระบบธรรมดา นะครับเพื่อที่จะมีchannel อื่นๆอีกหลายๆอย่างนะครับที่เราสามารถที่จะควบคุมกับวิทยุของเราได้แต่ถ้าเราต่อเป็นระบบ S-Bus นะครับมันจะ เชื่อมต่อโดย เชื่อมต่อตรงโดยที่ไม่มี aileron โดยที่ไม่มี rudder โทษทีนะฮะโดยที่ไม่มี rudder ไม่มีปล่อยของไม่มีอะไรเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับก็คือผมก็เลยจะต้องมาเปลี่ยนจากระบบ S-Bus นะครับมาเป็นระบบธรรมดาแบบนี้นะครับ โดย servo ตัวหน้าที่บังคับให้เลี้ยวล้อได้เนี่ยผมเสียบที่ช่อง 4 โดยโยกที่ตัว throttle นะครับโยกไปมาก็เหมือนเครื่องบินปีกทั่วๆไปที่ใช้ล้อเลี้ยวได้นะครับ แล้วก็ช่องหนึ่งก็คือเป็น aileron นะครับก็เสียบมามันจะมีสายมาบอกเลยนะครับ จะมีสติกเกอร์กระดาษเขียนนะครับว่าช่องนี้เสียบช่องไหนช่องนี้เสียบช่องไหนมันจะมีบอกว่า THRO เนี่ยก็เสียบที่ช่อง throttle นะครับ ELE elevator ก็เสียบที่ช่อง2นะครับแล้วก็ตัว aileron เนี่ยเสียบที่ช่อง 1นะครับ โดยที่สาย S bus สายเส้นนี้นะครับ ก็ไม่ได้เสียบที่ช่องอะไรเลย เพราะว่า มันใช้ได้ 2 ระบบ ถ้าเราจะเสียบเป็น S bus นะครับ เราก็ต้องเอาระบบนี้ออกไป แต่ถ้าเราจะเสียบเป็นระบบนี้ S bus แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้โดยที่ไม่ต้องเสียบนะครับ แต่ว่าข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเสียบเป็นระบบ S bus เนี่ย เราจะติดตั้งล้อเลี้ยวไม่ได้นะครับ จะติดตั้งปล่อยของหรืออะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าการต่อก็จะค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งยากวุ่นวาย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมี gyro ควบคุมในตัวด้วยนะครับ ถึงจะต่อแบบ S bus หรือแบบธรรมดา ก็มันจะ มีตัว gyro จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันมี gyro มาให้พร้อมเลยนะครับ คือพอเวลาที่เราโยก บิดเครื่องบินไปมาแบบนี้ตัว aileron มันก็จะกันให้ด้วยนะครับ หรือว่าเราจะโยกขึ้นลงแบบนี้ elevator มันก็จะกันให้อัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น เหมือนกันทั้ง 2 ระบบนะครับ บินง่ายนะฮะ ซึ่งผมติดตั้งชุดล้อไปแล้วเนี่ย ผมก็สามารถที่จะขึ้นลงลานปูนได้นะครับ หรือว่าจะเป็นดินเรียบๆก็ได้หมดนะครับ ก็จะ ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคกว่ากับที่ผมมาปาเอานะครับ แล้วแต่ใครถนัดมันนะฮะ บางคนก็ชอบแบบปานะครับ ไม่ต้องมีล้อแล้วก็หาเป็นหญ้าเรียบๆนะครับเตียนๆนะครับแล้วลงจอด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นบ่อยๆนะครับ ช่วงล่างเนี่ยมันก็จะเยินๆมีรอยขีดข่วนมีอะไรอย่างเงี้ย คือในความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือผมไม่ค่อยชอบให้มันมีรอย อยากให้มันขึ้นลงสวยๆนะครับ โดยมีล้อ แต่ว่าเวลาที่บินเนี่ย มันก็ อาจจะดูแบบว่า ดูอาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีล้อห้อยอยู่ตองแต่งอยู่แบบนี้นะครับ ก็ดีข้อเสียก็แตกต่างกันไป แต่ถ้ามีล้อก็ safety ไปเยอะนะครับ ก็จะโอเค แต่ว่าแล้วแต่คนจะชอบนะครับ แต่ผมจะชอบสไตล์แบบนี้ แล้วก็ผมมีโครงการต่อไปก็คือว่า ผมจะติดตั้งกล้อง FPV อยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ว่ากล้องอะผมจะทำให้แบบมันไม่หันได้นะครับ ไม่หันได้ แล้วก็ในส่วนของติดตั้งชุดล้อไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มเติมไหม ไม่เท่าไหร่นะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เวลาที่เรา <coughs> take off เนี่ย เราก็จะต้องหันหน้าเข้าหาลมอยู่ดีนะครับ ไม่มีใคร take off ที่บินที่วิ่งตามลมนะครับ แต่อาจจะได้อยู่แต่คือก็ต้องเร่งให้สุด แล้วก็รันเวย์ก็ต้องยาวหน่อย นะครับ เพื่อที่จะให้มันมีระยะการวิ่งที่เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า หันหน้าเข้าหาลมปะทะกับลมโดยตรงก็จะใช้เวลา take off อะสั้นนะครับ ก็จะ ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปเดี๋ยวเราไปลองบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กับตัว Viper นะครับ Arrow นะครับ 50 mm ลำนี้นะฮะ ไปรับชมเลยครับ ผมใช้วิทยุ T4SG ในการบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกล่างปีกบนหรือว่าที่ผมเคยเล่น ที่ผมเล่นอยู่นะฮะก็จะใช้วิทยุตัวนี้ตลอดแบตเตอรี่ก็หาได้ไม่ยาก นะครับก็จะเป็น 11.1 โวลต์ผมเป็นตัวแทนขายตัวนี้อยู่นะใครสนใจก็สั่งได้นะ3เซลล์ 11.1 โวลต์นะครับก้อนละ540 บาท นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปบินกันเลยดีกว่า แล้วก็ใส่แบตพอดีผมทำช่องใส่แบตก็คือเป็นช่องนี้นะฮะ ผมเอาตัวนี้มาคั่นแล้วก็ receive ไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับ พอเราเสียบแล้วเรารอแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งบินนะครับรอให้มันเซตตัวก่อนนะครับเพราะว่ามันมี gyro รอให้มันเซตตัวนะฮะ พอเซตตัวมันก็จะดังตีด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 โอเคเราก็ลองโยกดูนะฮะ สังเกตนะครับว่าพอเวลาผม โยก เครื่องบินไปมาตัว aileron มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงหรือว่าจะเอียงซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแต่ไม่มี rudder นะ ล้อหน้าก็ไม่มี ไม่ใช่ rudder ไม่มีโทษทีแต่ล้อหน้ามีนะฮะ ล้อหน้านะครับผมใช้เลี้ยวแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะขึ้นลงบนลานปูนแบบนี้นะครับ จะไม่มี low pass บินผ่านหน้าเพราะว่าตรงนี้มันลานปูนมันจะมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ โอเคพร้อมแล้วนะฮะ บินไปแล้วนะฮะ ขึ้นไปแล้วสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวจะลงเลยนะฮะลงเลย ก็ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปกำลังดีนะฮะ โอ้โหลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวขึ้นปุ๊บลงปั๊บเลยนะครับเพื่อนๆตอนเวลาบินเพื่อนจะมองไม่เห็นเพราะมันไปไกลนะครับเพราะมันบินเร็ว มาแล้วนะฮะ โอ้เราไปถึงนู่นเลยนะฮะ landing แต่ละทีไกล ถ้าจะให้ดีก็เล่นเป็นลานปูนกว้างๆนะครับขึ้นต่อนะฮะ เดี๋ยวลงนะฮะ ม้วนลงเลย เวลาลงก็หันหน้าก็หาลมนะครับจะได้มันจะโอเคกว่า ลงจอด ขึ้นต่อ ตอนเวลาขึ้นก็เร่งให้สุดเลยนะฮะสุดจนมิดเลยนะฮะ เพราะว่า duct fan ก็ประมาณแบบนี้นะฮะไม่เหมือน พวก มอเตอร์ที่เป็น ติดตั้งอยู่ข้างนอกนะครับ นี่นะฮะ สวยอ่ะ ลงจอดนะฮะลงก็ดับเครื่องมาแต่ไกลแล้วก็อาศัยการล่อนนิดนึงนะครับ นี่ สนุกมากๆเลย ข้อดีที่เป็น duct fan นะครับก็คือเวลาที่ เรา landing หรือ take off ใบพัดมันจะไม่ไปฟันพื้นอย่างแน่นอนนะครับ งานจะดูสวยขึ้นนะฮะ ขึ้นไปแล้วนะฮะ สวยงามมากๆตรงเนี้ยที่ผมขึ้นนะครับมันก็จะตามลมนะฮะ ลงจอดนะฮะมาแล้ว ก็จะไกลหน่อย มันต้องดับตั้งแต่ตรงนู้นมาเลยนะฮะแล้วก็ค่อยๆล่อนมาจะได้มาแตะตรงหัวสนามนะครับ สวยงาม ว้าว อันเนี้ยดับตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะฮะแล้วก็ค่อยๆล่อนมา ถ้ามันรู้ว่าไม่ถึงก็เติมหน่อยนึงนะฮะ โอ้โหเด้งนิดนึง <laughs> ถ้าลงไม่ดีก็มันก็จะเด้งหน่อยนะฮะ ถ้าเราขึ้นลงบ่อยๆนะครับมันก็จะสิ้นเปลืองพลังงานนะครับเพราะว่ามันใช้กำลังที่เยอะนะครับ ถ้าเราขึ้นปุ๊บก็บินอยู่ข้างบนแล้วก็เร่งแบบว่า 50% โอ้โห ทุลักทุเลนิดนึงนะฮะ ความเกาะอากาศมันก็จะ ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นลงอีกรอบนะฮะ ตอนขึ้นไม่มีปัญหานะครับแต่ตอนลงเนี่ยแหละจะต้องแบบใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ เกินแน่เลย โอ้ยไม่เกินนะฮะ เกือบไปเข้าบ้านเขาเนี่ย คือบอกได้เลยว่ารันเวย์ต้องยาวมากๆนะครับ โอเค สวยงามมากๆ ผมก็บินไปเรียบร้อยนะครับสำหรับในวันนี้ก็สนุกสนานกันไปในยามเช้านะครับกับตัว Arrow นะครับ VIPER 50 mm นะฮะ โดยที่ติดตั้งล้อแล้วก็โครงการต่อไปก็ว่าจะติดตั้งเป็น ชุดกล้อง FPV นะครับจะลองดูนะครับว่า บินแล้วจะเป็นยังไงสวยงามมากน้อยแค่ไหน นะครับโดยใส่แว่นบินนะฮะก็จะได้ความสมจริงเหมือนเราขึ้นไปขับเครื่องบินเองนะฮะแต่ว่าลำนี้ก็ตอนขึ้นลงก็จะต้องแต่ตอนขึ้นไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ตอนลงก็ต้องแบบฝีมือนิดนึงนะครับ ตอนช่วงที่ มันมาเนี่ยก็คือมันต้องมาเร็วๆอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเรามาแบบช้าๆมันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่า ปีกเนี่ย มันก็จะความยาวก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ ก็ต้องคือมันเป็นเครื่องบินที่บินเร็วนะครับบินเร็วไม่ได้บินช้าๆนะครับ เวลาขึ้นเนี่ยก็เร่งจนสุดนะฮะแล้วก็ปุ๊บขึ้นไปนะครับ take off แต่ตอนลงก็ต้องอาศัยความเร็วนิดนึง ช่วงล้อแตะพื้นโอเคก็คือจบ นะครับ สวยงามมากๆลำนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับ สั่งกับผมได้นะครับ 4,600 บาทนะครับ มี gyro ในตัวนะครับ ไม่มี receive นะ มี servo พร้อมหมดเลย นะครับ แล้วก็ สั่งผ่านผมได้ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0827467670 นะครับ ตามเบอร์โทรข้างบนนี้เลยนะครับ ก็จะส่งให้ทั่วประเทศนะฮะ 4,600 บาทนะครับ แต่ว่าไม่มีล้อนะอันนี้ล้อนี่คือผมเอามาติดตั้งทำเองนะครับถ้าเพื่อนๆดูเป็นแนวทางก็ มาทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนผมนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ